ดังนั้นพระศาสดาตลอดชีวิตของพระองค์45 ปีเนี่ย ที่ประกาศธรรมะ จากคืนตรัสรู้ ถึงคืนปรินิพพานเนี่ย พระองค์จะพูดแต่เรื่องนี้อย่างเดียว เพราะพระองค์ไม่มีเวลาในชีวิตเหลือพอที่จะคุยเรื่องอื่น ดังนั้นหน้าตาของพระเจ้าจะไม่มี มา พูดเล่นพูดหัวหยอกล้อกับใครไม่มีเวลาจะมาโกรธเคืองใครมาสนุกสนานกับใครเลย พระเจ้าจะใช้เวลาไปในการบัญญัติข้อธรรมอย่างเดียว ดังนั้นแม้แต่พระเจ้ายิ้มมุมปากนิดเดียวพระอานนท์ยังสังเกต แสดงว่าพระเจ้าเนี่ยถ้าไม่มีการยิ้มเลยหน้าตาราบเรียบปกติมาก นะ คนคนหนึ่งที่สามารถคุมกายวาจาใจได้ขนาดนี้นะโยมไม่ธรรมดานะ พระเจ้ายิ้มมุมปากปุ๊บเนี่ยพระอานนท์จะถามพระเจ้าว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นพระเจ้าจึงแย้มพระสวนมุมปากนิดหนึ่ง นะ พระเจ้าก็จะเล่าเช่น ในสถานที่นี้เคยมีพระเจ้าเนี่ยมา บังเกิดขึ้นเนี่ยหลายพระองค์เคย ปรินิพพานที่นี่นะ แล้วก็เมืองนี้เคยเป็นเมืองที่รุ่งเรือง เจริญมากอย่างนี้ ก็จะเล่าให้พระอานนท์ฟัง คนที่มีปุเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณอย่างรู้อดีตไปไม่มีประมาณ มีจุตูปปาตญาณญาณอย่างรู้อนาคตไม่มีประมาณเห็นหมด แล้วก็เห็นสภาวะที่ หลุดออกจาก ระบบเกิดแก่เจ็บตายนี้ คนคนนี้จะไม่สนใจอะไรเลย นอกจากสอนให้เราเนี่ยออกจากระบบนี้เถิด นะ เพราะว่า ระบบนี้สร้างความทุกข์ให้เรา นั้นไม่ว่าโยมจะทำบุญสุนทานไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์ โยมก็แก่เจ็บตายอยู่ดี นะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระองค์บอกว่า แม้พระเจ้าจักรพรรดิ จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีปทั้งสี่ เบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะการแตกทำลายแห่งกาย ได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เป็นสหายอยู่ร่วมกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ แวดล้อมอยู่ด้วยหมู่นางอัปสรในสวนนันทวัน แต่เธอนั้นเนี่ย เมื่อตายแล้วเนี่ยก็ไม่พ้นไปจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยเห็นไหม ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย ในภาวะของความเป็นมนุษย์เนี่ยคือพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยนานๆจะเกิดขึ้นที คำว่าพระเจ้าจักรพรรดิของพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะ จะต้องเป็นราชาหรือผู้ปกครองประเทศที่ มีดินแดนจดมหาสมุทรทั้งสี่ นะก็คือได้ครอบครองทั้งทวีป มีรัตนะคือแก้ว7ประการ อันเกิดจากกรรม จากแก้วช้างแก้วม้าแก้วนะ นางแก้วข้าบดีแก้วนะ ดังนั้น พระเจ้าจักรพรรดิจะยิ่งใหญ่ที่สุด มีบุญบารมีมากที่สุดจะมีลักษณะของบุรุษ32ประการเหมือนกับพระพุทธเจ้าเลย นะ แต่ปัญหาคือพระเจ้าจักรพรรดิก็ยังไม่ใช่อริยบุคคล ตายแล้วก็ยังไปนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นั้นพระศาสดาบอกว่า เกิดภพไหนก็ตามถึงแม้จะเป็นภพที่เป็นกุศลเป็นคุณงามความดีก็ตาม ก็แก่เจ็บตายหมดแล้วก็ไม่พ้นจาก ต้องกลับมาเกิดในภพที่เป็นทุกข์ พระศาสดาก็เลยให้พวกเราเนี่ย พยายาม เป็นอริยบุคคลให้ได้การเป็นอริยบุคคลเนี่ยเรามีลูกน้องเป็นอริยบุคคลเนี่ย ลูกน้องจะไม่ขี้เกียจ อริยบุคคลขั้นโสดาบันเนี่ยพุทธเจ้าบอกจะเป็นผู้ขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่สมควรกระทำ